ที่ดินหน้าภูเขา มีลำธารส่วนตัวที่ท้ายที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะแหม่มจ๋าขายที่ดินนครนายกสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะกับที่ดินนะคะด้านท้ายติดลำธารแบบนี้เลยนะคะน้ำจากลำธารนะคะก็ไหลมาจากน้ำตกวังม่วงค่ะบรรยากาศตรงนี้นะคะวิวเขาแบบสวยๆเลยนะคะมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวมีนักท่องเที่ยวนะคะมากางเต็นท์มีที่พักในย่านนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบวิวแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไกลหน่อยนะคะแต่ว่าอากาศดีบรรยากาศนี่ฟินสุดๆเลยค่ะ ที่ดิน 162 ตารางวาหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ 45 เมตรและด้านท้ายติดน้ำ 40 เมตรเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่เชิงเขานะคะเรามีต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะมีด้วยกันถึง7ต้นนะคะแล้วก็กระท้อน3ต้นแล้วก็ขนุนอีก1ต้นนะคะพื้นที่บริเวณนี้นะคะเป็นพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะด้านท้ายจึงติดน้ำเยอะๆแบบนี้และตรงนี้นะคะก็คือด้านหน้าที่ของเรานะคะวิวเขาแบบนี้เลยนะคะอยู่ที่ด้านหน้านะคะลูกค้าสามารถเอาบ้านหลังเล็กๆน็อกดาวน์หรือว่าจะสร้างบ้านถาวรก็ได้นะคะเพราะว่าด้านหน้าบ้านเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านและข้างบ้านนะคะแหม่มดูแล้วเนี่ยน่าจะทำลานกางเต็นท์หรือรีสอร์ทนะคะ ในที่นะคะเราเดินท่อสปริงเกอร์ไว้ที่ใต้ต้นไม้แล้วเรียบร้อยนะคะส่วนน้ำที่ใช้นะคะก็จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านไฟฟ้ามีเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะถ้ามาอยู่เนี่ยก็มากางเต็นท์แค่นี้ก็ชิลมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณท้ายที่นะคะเราก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางท้ายที่ด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะด้านท้ายเพื่อนบ้านนี่เขาทำเอาไว้นะคะเป็นบ่อเก็บน้ำเราก็ดีนะคะติดกับที่เราเลยนะคะสวยๆแบบนี้แล้วก็มีศาลานะคะศาลาตรงนี้นะคะก็อยู่ในที่ของเรานะคะเป็นพื้นที่งอกในส่วนของเรานะคะที่งอกของเรานะคะ ประมาณ1งานนะคะหรือ100ตารางวาเพราะฉะนั้นที่ดินของเรานะคะ162ตารางวาบวกที่งอกอีก100ตารางวา พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณก็คือ262ตารางวาค่ะ ที่ดินหน้าภูเขา มีลำธารส่วนตัวที่ท้ายที่โฉนดครุฑแดงนะคะเนื้อที่162ตารางวาและที่งอกอีก100ตารางวาค่ะราคา 2.5 ล้านบาทหรือ 2,500,000 บาทฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนด้วยนะคะฝากลูกค้ากดติดตามเพจ Facebook ช่องแหม่มจ๋าขายที่ดินนครนายกด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มและทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ